แนวกินหรูหรูแพงแพงที่เขาว่าไผกินแล้วคือสุดยอด มันก็แค่แนวกินประดับฐานะทางสังคมเท่านั้นล่ะ แต่สุดท้ายแล้วเฮาบ่เคยลืมรสชาติแนวกินของบ้านเฮาเลย ต่อให้เป็นแนวกินที่เขาว่าแซ่บหลาย แต่มันบ่ได้แซ่บสำหรับซุคน เพราะของแซ่บมันแล้วแต่คนมัก มักไผมักมัน แซ่บไผแซ่บมัน คนเฮามักบ่คือกันเนาะจ้า ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้แจงก็สิมาป่นปลาเข็งแม่ไข่สู่กินจ้า ฝนตกอีพ่อก็ไปไต่ปลามา มื้อนี้ได้ปลาเข็งแม่ไข่มา แจงก็เอามาต้มใส่น้ำปลาแดก เมนูนี้กินแต่น้อยเท่าใหญ่ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อีแม่ป่นให้กิน ฝีมืออีแม่นี่สุดยอดแล้วจ้า จี่บักพริกดิบหอมๆ จี่แมงดาใส่อีก รับรองเลยจ้าว่าแซ่บคัก เมนูป่นขาดบ่ได้ก็คือผักเนาะจ้า ตำพริกให้ละเอียด แกะแมงดาใส่ ตำให้ละเอียดก็แกะเนื้อปลาใส่ แนวกินอีสานบ้านเฮาเฮ็ดง่ายง่าย เครื่องปรุงบ่หลาย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดก อยู่บ้านนอกเฮาก็กินง่ายอยู่ง่าย มีป่นมีแจ่วมีลวกผักส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว ปลาเข็งตัวใหญ่ใหญ่ไข่เต็มท้อง ป่นแซ่บคักล่ะจ้า มันอาจจะเป็นอาหารบ่เลิศหรูราคาบ่แพง ที่หลายหลายคนอาจจะบ่มักกินเนาะจ้า แต่สำหรับตัวเจนแล้วมันเป็นอาหารที่แซ่บสุดยอดแล้วจ้า ได้กินแนวกินบ้านเฮานี่คือวิเศษสุดยอดแล้ว ก็จั่งว่าล่ะเนาะจ้า คนเฮามักบ่คือกัน มักไผมักมัน แซ่บไผแซ่บมัน แกะเนื้อปลาเสร็จแล้ว เอาก้างเสร็จแล้วแจงก็มาตำตำให้ละเอียดจักหน่อย เติมน้ำปลาแดกที่เราต้มลงไปจ้า ปรุงเครื่องด้วยผงวิเศษ ถ้าจางก็เติมน้ำปลา มีป่นแล้วก็ต้องมีลวกผัก มันเป็นของคู่กันเนาะจ้า ป่นปลาเข็งใส่แมงดาหอมหอมก็เสร็จแล้วจ้า มาเด้อมาคุยมาจ้ำนำกัน แจงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า